ไปลูกไป ไหนหันหน้ามาสิคะ รีวิวหน่อยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะเนี่ย อ๋อ อยู่ที่ลอยกระทงที่ไหนคะภูกระดึงใช่ไหมคะ อ่ะเดินไปค่ะ อ่ะเดินไปค่ะ สวยไหมคะ เด็กๆชอบไหมลูก ไม่ต้องเดินเร็ว ไม่ต้องเดินเร็ว ไม่เป็นไร ลูกสาวชอบไหม
ก็เลยมา
ระวังหลบรถมอเตอร์ไซค์หลบรถคน
ตกลง
สวยไหมคะบ๊ายบายให้หม่าม้าหน่อยค่ะ เจ้าหญิงค่ะ ชอบไหมคะเนี่ย
มาจะเดินเร็ว
ตัวเองนั่นแหละไม่ต้องเดินเร็วหม่าม้าเป็นคนถ่ายรูปไงคะ เหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ระวังสะดุดตกน้ำ
นกแก้วกับนกขุนทอง
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนก่อน สวัสดีค่ะ อ่ะรีวิวก่อนสิคะ รีวิวสิคะ ตอนนี้น้องนิดารินอยู่ที่ไหนคะ
ที่ภูกระดึงค่ะ
อยู่ที่ภูกระดึงกำลังจะทำอะไรกันคะเนี่ย
ลอยกระทงค่ะ
อ๋อลอยกระทงค่ะ กระทงหนูเป็นกระทงอะไรคะ
กระทงดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้
เหรอคะ
มีดอกไม้1 2 3 4 5 6อันนี้เป็นกระทงนก
เหรอคะ
อันนี้เป็นกระทงดอกไม้
มาลอยกระทงค่ะ
พ่ออยู่นี่
ให้น้อง เดี๋ยวรอ นั่ง นั่งอย่างนี้ค่ะนั่งอย่างนี้คุกเข่าลงโอเค อธิษฐานก่อนลูก อธิษฐานก่อนยกใส่หัว ยกใส่หัว จ้าอย่างนี้อธิษฐาน
จะอธิษฐานก่อนอธิษฐานดารินอธิษฐาน
ขอให้ดารินมีความสุขนะ แม่ขอให้ดารินปลอดภัยนะ
คะ แล้วก็ขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่น้ำคงคา นี่ลูกสวยไหมคะ ป๊าป๊าเข้ามาถ่าย
เออป๊าป๊าเข้ามาตรงนี้ป๊าป๊าเข้ามาเลย
รูป ไม่เป็นไรค่ะถ่ายเป็นวิดีโอไปเลยเดี๋ยวพี่ไปแคปเอายิ้ม
ป๊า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 มานั่งตรงนี้ด้วย เออ มานั่งฝั่งนี้สิ
เด็กๆยิ้ม 1 2 1 2 โอเค
ยิ้ม ทูจ้า
เดี๋ยว มาเอา
เอาเลยเอาเลย
ลอยเลยค่ะ
โอ้โห โอ้ดู
โอเค
เดี๋ยวให้เจเจมั่งมา
อ่า
เจเจดารินพอเดี๋ยวหัวทิ่มลูกเอาไปแล้วอ่ะเจเจ
โอเค เจเจบ้างลูก
เจเจปล่อยให้มามาจับ
เจเจบ้าง วางเลยลูกปล่อยเลย
ของจะลอยไปไหนอ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยโอเค
ของจะลอยไปไหน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มองกล้องมองกล้องมองกล้องพี่กี้ก่อน
มามา ให้ไปนู่นอ่ะ
หันหน้ามามองกล้องดารินดารินมองกล้องพี่กี้ก่อน
ไปตรงนู้น
ค่ะไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวมันก็ไปลูกเดี๋ยวมันก็ไป อันนี้ประเดิมใช่ไหมคะ
เฮ้ย ของที่เรามันเริ่มขาดแล้วอ่ะ
เดินขึ้นมาเลยลูกเดินขึ้นมาเลย
ไม่เป็นไรลูก บายบายกล้องหน่อยลูกบายบาย
บ๊ายบายกล้อง <laughs>
นี่ บรรยากาศลอยกระทงที่ภูกระดึงนะคะ <laughs> ไปค่ะเดินไปค่ะ
มาลูกมา
ไปค่ะเดินกับตากับยายไปค่ะไป บรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่เป็นอ่างเก็บน้ำก็มีการจัดงานลอยกระทง ตรงจุดนี้ วิว สวยไหมคะ ดูทางด้วยนะคะ เดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อนลูกเดี๋ยวให้รถผ่านไปก่อน ไปค่ะเดินไปเลย
เดี๋ยวมาม่าไปถ่าย ตาโลหลานก่อน
แล้ว
เป็น <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ พอได้ไหมสวยไหมเป็นซุ้มเราสวยเนาะซุ้มเราอ่ะ
จ้าซุ้มสวยค่ะ
จ้า
ขนาดตัวเล็กๆมาถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยหนูก็อยากได้ภาพเหรอลูก สวยไหมสวยไหมสวยไหม
ชอบไหมคะ เหรอ อันนี้แต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย เป็นนางสาวไทยเหรอคะ
สวยลูกสวยที่สุดเลยเนี่ยเห็นไหมเราอยู่ตรงนี้เรามาอยู่ตรงนี้
โอเค
mini heart
โอเค mini heart หนึ่งสองแชะ เดินมาค่ะ
หัวใจมายายฝากกระเป๋ายายทำ
อ่ะหัวใจหนึ่งสองเจ๊ดารินหันมา ไม่วิ่งเดินช้าเดินช้าลูก ชอบไหมลูก เดินมาค่ะ อย่าไปจับสิ วิดีโอค่ะรีวิวให้หน่อยค่ะเชิญชวนอะไรคะ
ไปสวนลอยกระทงค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่ภูกระดึง
อ๋อมาลอยกระทงกันที่ภูกระดึงใช่ไหมคะ แล้วเจอกับใครคะ เหรอเจอกับคุณตาคุณยายลูกสาวมีความสุขไหมคะ
เดินออกมาจากวี
ลูกสาวมีความสุขไหมคะ
อย่าไปดูกับคุณตา
หรอคะ
ไปกับคุณตา
โน่นเดินไปเลย
บ๊ายบายทุกคนก่อนอย่าลืมอะไรคะไม่เป็นไร
จะได้ต้องพาไปก่อน
อย่าลืมกดอะไร
กดอะไรบอกก่อนกดอะไร
กดไลค์กดแชร์อะไรมีความสุข
สองค่ะ
ขายอะไรคะแม่ค้า
แข่งน้ำแข็งใส
อ๋อน้ำแข็งใส
ใช่ไหมใช่
เอาสีแดงกับสีเขียวนะคะ
สีแดงกับสีเขียวไม่มีมีแต่สีพิงค์กับสีเล็ก
โอ้สีพิงค์กับสีเรดก็ได้ค่ะ
มีสีพิงค์ด้วยค่ะ
โอ้ยเก่งมาก
ยิ้มสิคะ
กินสีพิงค์
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มยิ้มค่ะยิ้มค่ะ
อะไรจะดูเข้ามาเลยค่ะลูกค้า
ยิ้มเด็กๆเด็กๆดูตรงนี้
วันนี้เปลี่ยนร้านแล้วค่ะวันนี้ขาย
ดาริน
ดูค่ะ
ดารินกับเจเจดูตรงนี้แล้วยิ้มหนึ่ง
เอาพิงซูเหรอคะ
สอง
เราจะเอาจูพี่จูไม่มีค่ะอันนี้ร้านค่ะไอเต็มค่ะอันนี้
หรอคะ หรอคะ เจเจค่ะแว่นขึ้นหน่อยค่ะ
รักรักนะคะ
หรอคะ
อ๋อเหรอ
อันนี้น้องรักพ่ออะไรวะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เล่นโบมีลูกไหมคะ
มีค่ะ
ไหนลูกอ่ะ
ลูกใคร
ลูกยายสมมุติ
อ๋อนี่ไงลูกยาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็นี่ไงลูกยายลูกยายของจริงเลยเนี่ย
ไม่ใช่ลูกหมา
เอา
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้น
จะเป็นลูกหมาได้ยังไงล่ะมั่วสละมั้ง
อันนี้ลูกใช่ไหมอันนี้น้องใช่ไหม
อันนี้เป็นลูกสาวค่ะ อันนั้นเป็นหลานค่ะ
จะต้องกินเอาไปในโอ่ง